นี่พ่อบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พ่อวันนี้มาทำอะไรพ่อ ซื้อยา <laughs> ซื้อยา ซื้อยาให้ยาย ซื้อยาให้ยายที่ร้านขายยา ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลราชวิถี แต่ร้านเขาปิดอ่ะ เขาปิดสงกรานต์ตั้งหลายวันกว่าจะเปิดวันที่สิบเก้า แต่ว่าซื้อได้ร้านอื่นนะพ่อนะ ยังดีมีร้านอื่น โอ้ย ยารักษาแผลกดทับ หายาก หายาก ขาดตลาด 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 ได้ตัวนี้แทน นี่นี่นี่พ่อจับไม่หน่อย จับไม่หน่อย ได้ตัวนี้แทน ดูข้างในสิ ดูข้างในสิได้ตัวนี้แทน ตัวที่เราต้องการมันไม่มีขาดตลาด เมืองนอกเขาเลิกผลิต อันนี้ชื่ออะไรพ่อ อิน อินทาไซเจล อินทาไซเจล อ้าว ได้อยู่ ซื้อมาสองหลอด สองหลอด สองหลอด อ่ะ อุตส่าห์จอดรถเซ็นเตอร์วัน แล้วเดินไป เดินไปนู่น ร้านอยู่นู่น เดินไปนู่น ตรงข้ามโรงพยาบาลราชวิถี เป็นไง เหงื่อโซกเลย นี่ นี่ ไปซื้อยามาแล้ว กำลังจะกลับ จอดรถอยู่เซ็นเตอร์ เซ็นเตอร์วัน เซ็นเตอร์วัน ตรงข้ามโรงพยาบาลราชวิถี อ่าจอดรถที่เซ็นเตอร์วันนี่จอดรถเซ็นเตอร์วัน วันนี้วันที่สิบเอ็ดเมษายน คนที่อนุสาวรีย์ชัย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ คงจะกลับบ้านสงกรานต์กันหมด อ่ะพ่อ เป็นยังไง เราจะกลับบ้านแล้ว อันนี้ Victory Hub อ๋อพ่อ Victory Hub นี่แทนอะไรแทนแทนโรบินสันใช่ไหมพ่อ Victory Hub เนี่ยนะเมื่อก่อนเป็นห้างโรบินสันนะแต่เดี๋ยวนี้เป็น Victory Hub พ่อจะกินอเมซอนไหมอเมซอนไม่กินเหรอนี่อยู่อยู่ตรงเนี้ยอเมซอนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยอเมซอนอยู่เนี่ยเดินเข้าไปเนี่ย
ของแม่
ไหนอ๋อไม่เอาแม่กดแล้วแม่กดแล้ว
ทำข้าว
อะ
ทำข้าว
อันนี้สามสิบหกจุดสี่แก้วใหม่ราคาเดิมเพิ่มเติมคือขนาดใหญ่ขึ้นอ๋อค่ะพ่อนั่งไหนนั่งนู้นน่ะมามานี่ไปพ่อมาพ่อสั่งมา
เอาให้ทีละคน
เออเหรออ๋อเหรอ
ทางนั้น
อ๋ออ่ะทางโน้นก็มีทางโน้นก็มีสตาร์บัคทางโน้นก็มีสตาร์บัค
ไม่ใช่อเมซอน
อ่ะพ่อพ่อจะเอาอะไรสั่งมาสั่งมา
ก็ลาเต้ไง
เย็น
ลาเต้เย็น
หวานน้อย
อืมแค่นั้นแหละ
หวานน้อยนะ
อืมแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละ
มาลาเต้เย็นหวานน้อยน้องลาเต้เย็นหวานน้อยค่ะช็อกโกแลตเย็นหวานปกติค่ะแป๊บหนึ่งของพ่อนี้อ่าลาเต้เย็นของพ่อเอากินไปก่อนกลับบ้าน
แล้วไม่ถามมันสี่โมง
โอ๊ยโอ๊ย เอาแม่เขียนเวลาไงนู่นไงแม่เขียนเวลาเดี๋ยวร่มแม่จะหล่นละร่มแม่จะหล่นละอ่ะนี่ร่มจะหล่นละอืมอะไรเอ่ยช็อกโกแลตเย็นแม่กินช็อกโกแลตเย็นนะอืม Happy กัน ว้ายทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> มันมือบังอ่ะไม่ไม่มีไม้ไม่มีไม้เซลฟี่ Happy Family พูดด้วย Please subscribe พูดด้วย Please subscribe พูดด้วยพ่อ Please subscribe Happy Family อย่าลืม กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Happy Family ค่ะ <laughs> ไม่มีไม่มีลืมอะไรรู้ไหมลืม ลืมไม้ ไม้เซลฟี่